กระชังเราที่สั่งมา2คูณ4มันเล็กกว่า กระชังมันหดระหว่างเดินทางมามันหดลงครับผมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะ2คูณ4เมตร แล้วมันจะหายไป 30 เซนได้ไง ไม่เข้าใจก็บอกกันตรงๆทีครับ วันนี้ผมสั่งซื้อกระชังมาจากแอปใหญ่ ๆ อยู่แอปนะซื้อกระชัง มา2อัน กระชังน้ำเป็นกระชังน้ำไม่ใช่กระชังบกนะครับ กระชังลงน้ำคือ ซื้อมาสเปค2เมตรคูณ4เมตร ลึก 180 เซน2เมตรคูณ4 2คูณ4นะครับ กว้าง2คูณยาว4เมตรนะครับ มา2อันแต่พอแกะดูแล้วปรากฏว่า กว้าง2เมตร แต่ยาวไม่ถึง4ครับ ยาวได้3เมตร70ครับ หายไป 30 เซน ทำไมอะครับ ทำไมไม่บอกมาตรงๆว่า3เมตร70ทำไมต้องบอกว่า2คูณ4ทำไมไม่บอก2คูณ3 70ครับ เล็กๆน้อยๆก็เอากันเนาะ ไม่เข้าใจเลย คือปัญหาของผมคือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องคุณจะเอาหรือไม่เอายังไงเนี่ย ผมซีเรียสว่า นี่ถ้าผมทำกระชัง เชื่อมแบบเหล็กรอก่อนเนี่ย แบบเหล็ก คือแบบกระชังของผมจะทำเป็นเหล็กเชื่อมกว้าง2คูณ4รอเลยเงี้ยมันก็ใส่ไม่ได้เท่ากันไม่ได้พอดีกันสิครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณ อะไรนักหนาก็ไอ้2คูณ4เมตรได้มา2คูณ3เมตร70ถ้า <laughs> มันไม่แมทกันนะครับโอ้กูเหนื่อยหน่าย2คูณ4คือผมอะทำแบบเหล็กรอ นะครับทำแบบเหล็กรอแล้วมันไม่ได้ตาม2คูณ4มันขาดไป30เซน นะครับ ก็เลยมี อารมณ์ดิดนิดนึงนะครับ เคยใช้ไม้ไผ่แล้ว มันผูกติดกับแกนลอนไม่ค่อยดีนะครับผมเคยใช้ไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่ใช้ก็ได้ครับไม้ไผ่ก็ดีครับประหยัดต้นทุนแต่ผมอยากจะแบบ มาตรฐานมั่นคงอะฮะผมก็ใช้เหล็กเลยครับเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยฮะเหล็กกัลวาไนซ์เชื่อมเลยครับเชื่อมทำ ปรากฏว่าทำมา2คูณ4เมตรปรากฏว่ากระชังเราที่สั่งมา2คูณ4มันเล็กกว่า กระชังมันหดระหว่างเดินทางมามันหดลงครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะ2คูณ4เมตร แล้วมันจะหายไป30เซนได้ไง ไม่เข้าใจก็บอกกันตรงๆทีครับนะฮะโอเคบ่นไปพอสมควรเดี๋ยว ไปดู ผมทำเชื่อมทำกระชังกันเชื่อมเหล็กทำกระชังกันครับ ครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยผู้ที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำกระชังปลาก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำกระชังปลาเลย ไม่เคยเลี้ยงปลาเลย มาทำเกษตรใหม่ๆ ไม่มีกระชังปลาที่ดี ผมก็เลยออกแบบเองครับ ผมมีแกนลอนอยู่แล้ว แกนลอนที่เคยทำกระชังไม้ไผ่อยู่อะประมาณ 8 อัน ผมก็คิดว่าสั่งกระชังมา2คูณ4แต่ได้2คูณ3.70เซนนะครับ ก็เลยตัดเหล็กใหม่นะครับ เนี่ยฮะเอาให้ได้ 2.7 เอ้ย 3.7 2คูณ3 3เมตร70นะครับ แค่นี้เองนะฮะแล้วก็ผมก็เดินเหล็กคู่แบบนี้ เดินเหล็กคู่แบบนี้เพื่อที่ให้มันล็อกแกนลอนข้างล่างแกนลอนให้มันลอยน้ำได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำคู่เพื่อสวยงามอะไรนะ เพราะว่าจริงๆถ้าล็อกมาแค่นี้แล้วก็ตัดตรงนี้ออกไม่ต้องเอาตรงกลางมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่แข็งแรง ไม่สวยงาม ผมก็เลยว่าแบบนี้เหมาะที่สุดสำหรับผมแล้วฮะทำกระชังน้ำกับกระชังปูน อย่างนี้ถูกกว่าครับ ผมว่านะฮะเนี่ยฮะเอาสเปคตามที่บ่นไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ที่ซื้อมาแล้วมันไม่ได้2เมตรคูณ4เมตรนะครับ ก็เลยเอาตามเนี้ย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ เชื่อมก็ตามสภาพนะครับ ฝีมือทะลุยับเยินครับ เพราะว่าเหล็กเราเอาเหล็กบางๆมามิล2 <coughs> มิล2มันเชื่อมทะลุง่ายมากครับ ช่างมันนะฮะเดี๋ยวเอาไปใส่กระชังโดยใส่กระชังนะครับ โดยใช้ cable tie รัดไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาลงน้ำให้ดูนะครับนะฮะเนี่ยครับ ก็คงแบบก็คงประมาณนี้ครับ ก็ความกว้างของขอบในนี้ ไปถึงกว้างของขอบในนี้ก็คือ2เมตรนะครับ แล้วก็คือทั้งสองด้านของตรงนี้ หลังจากขอบในแล้วมาตรงนี้ผมเอา27เซนเพราะว่ามันพอดีกับแกนลอนอันนี้นะครับ อธิบายก่อนเดี๋ยวถามกันไม่รู้เรื่องนะฮะไม่ได้มีประสบการณ์นะครับ เอา27เซนแล้วก็ทำคานล็อกไว้ดันไว้เพราะน้ำ <coughs> มันดันมาทางนี้ครับ แล้วก็ความสูงก็เอาความสูงเท่ากับแกนลอนที่เรามีอยู่นะครับแค่นั้นเอง จริงๆใครจะเชื่อมเป็นคานยึดล็อกข้างล่างด้วยก็ได้ครับ เพื่อความสวยงามแต่ผมไม่ทำมันยุ่งยากมันเสียเวลาผมว่าเอาอันเนี้ยอยู่แล้ว นะครับ หรือใครจะมีสี แต้มแต้มพ่นๆให้มันกันสนิม ก็ตามสบายเลยนะครับ ผมเคยทำไม้ไผ่แล้วครับ ไม้ไผ่มันผูกแบบเนี้ย ได้ไม่เหมือนเหล็ก <laughs> มันหลุดนะครับ แล้วมันก็โยเยไปมาไม่ทนด้วยครับ ผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยระยะเวลาการใช้งานคุ้มกว่าครับ คุ้มกว่าครับนะฮะ ก็นี่ฮะแบบโล่งๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แค่นี้เองครับ นะฮะอีกทีอันนี้ 27 เซนเท่ากับแกนลอนที่เรามีอยู่นะฮะส่วนอันนี้ขอบนอกขอบในก็เอาตาม แบบของ กระชังน้ำที่เราซื้อมาเลยนะครับ ใครซื้อกระชังน้ำมาเตือนๆนะครับ อย่าเพิ่งทำเหล็กรอนะครับ ให้แกะกระชังดูก่อนนะ <laughs> มันได้ขนาดที่เรา ต้องการหรือเปล่าถ้าไม่ได้ขนาดเราก็ เชื่อมทำกระชังเอาตามแบบ เอาตามขนาดของกระชังที่เราซื้อมาก็แล้วกันนะครับ ซื้อมาแล้วบ่นไปก็แค่นั้นครับ แต่บ่น <laughs> บ่นซะหน่อย อยากจะด่าไอ้คนทำคนขายเหลือเกิน ครับผม เดี๋ยวไปดูตอนใส่กระชังลงน้ำกันนะฮะว่ามันจะเข้ากับน้ำได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปใส่แกนลอนเพิ่มครับเนี่ยมันพอดีแกนลอนเลยนะรัดพอดีครับ เนี่ยครับ นะฮะ ฝีมืออันน้อยนิดนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ พอวาง <coughs> กระชังได้แล้วเราก็ใช้ cable tie รัดเอานะครับ ใช้ cable tie รัดประมาณคืบหนึ่งครับ เพราะว่า cable tie เราที่มีอยู่มันเส้นมันเล็กนะฮะเดี๋ยวค่อยแก้ไขกันอีกทีหนึ่งครับ นะฮะรัดไปถึงนู่นเลยรอบๆเลยนะครับ แล้วก็เอาลงน้ำนะครับ ครับตอนนี้ก็ผูก cable tie เรียบร้อยนะครับ cable tie เส้นมันเล็กไปหน่อยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอาลงน้ำกันพี่รถช่วยด้วย ครับ ลากไปเลยพี่ ดึงไปเลยดึงไปเลยแรงๆอ๋อมันติดเหรอโอ้เป๊ะปั๊บปั๊บปั๊บ ขาดแล้วดิ เอาพี่ดึงกระชังก่อน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง ลืมไปว่าโดนกระชัง ครับเรียบร้อยนะฮะสองกระชังนะครับ ฮะ พี่รถเอาไปผูกติดกันเลยก็ได้ปะ
ถึงกัน
แล้วก็โชว์หน่อยว่าสวยแค่ไหน เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ครับ กระชังผม ออกแบบเองครับ ไม่ได้อวดโอ้อวดตริอะไรนะครับเพราะว่าไม่เคยทำ มาก่อนครับแต่ว่าอยากมีกระชังไว้เลี้ยง ปลา ในบ่อของตัวเองครับ ฮะ เผื่อ จะได้เลี้ยงกุ้งฝอยปลาซิว เก็บปลาซิวมันง่ายไม่ต้องไปเก็บ น้ำบ่อใหญ่ เอาไว้ทำกับข้าวให้ลูกสาวกินนั่นไง
ได้ไหม
ได้แล้วพี่อ๋อจะขึ้น ทำไม
ขึ้นได้นะ
หัก
ไหน
<laughs> โอ้โหลึก อ๋อจะไปผูกตรงนั้น ระวังโดนเหล็กนะ ไม่จมหรอกแต่ระวังโดนเหล็กขาเกี่ยวเหล็ก ระวังขาเกี่ยวเหล็กนะพี่ อันตรายอันตราย
ขาไม่เล็กไปหน่อย
cable tie มันเล็กไปหน่อย
จะอยู่ไหม
พอได้นะครับ เนี่ย
ขึ้นได้ด้วยนะ
ออกแบบเองนะครับ อยากมีกระชังก็ได้กระชังแล้วนะครับตอนนี้ ฝั่งนี้สัก4กระชังฝั่งนั้นสัก4กระชังวางเรียงกันเลย5กระชังได้เนี่ย5กระชังได้ ปล่อย ฝั่งนี้ใส่ไม่ได้ฝั่งข้างด้านหน้าน้ำมันตื้น ไหนลองผลักไปกลางๆน้ำนี่มันจะสวยไหม ไม่ต้องผูกอ่ะ
ผูกไว้ยิน
อ๋อผูกไว้อยู่อ่ะลองผลักไปกลางๆน้ำดูสิให้มันลอยไป
หรือเปล่า ไหวเล่นมือ
ครับ ตอนนี้เอามาต่อกันครับก็เท่ากับได้ว่าเท่ากับว่า เรามีกระชังอยู่ในบ่อตอนนี้ กว้าง2เมตร ยาว7เมตร40เซนนะครับ ก็คือ3เมตร70 2อันต่อกัน นะครับ ก็ได้แล้วครับ ได้แล้วครับกระชังที่อยากได้อย่างนี้ค่อยรื้อขึ้นนะครับอันนี้เป็นกระชังเก่าที่ผมอนุบาลปลา ตอนแรกนะครับเดี๋ยวรื้อขึ้นมานะครับ สนุกสนานการเกษตรครับ ออกแบบเองไม่เคยเห็น ไม่ได้ดู YouTube ด้วย
เครื่องใส่ยาวการสากดิยาวไปก็ดีนะ
ไม่ได้ดู YouTube มาด้วยว่าต้องทำแบบไหน แต่ว่าพอนึกแบบออกว่า มันต้องรับกับแกนลอนได้นะครับ มันต้องรับกับแกนลอนได้ ก็เลยต้องน่าจะเป็นแบบนี้แหละ work สุด นะครับ นะครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดคอมเมนต์แนะนำได้ตลอดเวลาครับผมไม่มีปัญหาครับ สวัสดีครับ